ต่อเขาเรียกว่าหันแล้วบอกกล้าเบาคำนั้นมันบ่เป็นคำบ่สุภาพปานใดในวัดในว่าผู้เฒ่าก็หลายสายบุญสายธรรมก็หลายแต่บังคอดบังไฟบ้านคนจนมีสิทธิ์ไหมครับมีงานให้ทำไหมครับว่าสันว่าปริญญาไม่มีแต่มี เราเห็นทางเลยเนี่ยแต่มี พานาเราเห็นบาดไหนก็ได้โอ้จะเป็นถือกันมากๆใจเย็นๆสักวันบัดนี้แม่ป้าโธ่แดนเซอร์บ้านเฮามาหูจักคนเถอะแม่ บวยตังมานั่นสิล่องล่ำบัดใดก็ยางรวยๆเขาหุ่ม นางเศร้าเมียกินน้ำกินทาไปเรื่อยๆเนาะเมียเนาะแต่ยังมาขึ้นมันก็สิยางได้ดวงตัวนี้อยู่ดอกแต่ยังมาเว้นมันเอาฟังล่ำไปนั่เตยไปนั่เนาะเมียเนาะต่างโซ่ไม่แห้งบ่แม่นแต่ผู้ฟังเมียได้บ่ล่ำก็เมื่อยคือกัน ใจเย็นๆสะก่อนผู้วัยรุ่นเหลือเพียงอีกบ่หลายเพียงเติบอยู่ป้าเมียก็สิจัดให้ แม่ห่างหน่อยแม่ห่างใหญ่ก็มีอีก เพิ่นขอสาวแหล่เดี๋ยวนี้มันหันสาวแหล่รอบซี่รอบหาเนี่ยเด้อเพิ่นขายดีมื้อนี้แม่นสาวแหล่กับนกเขา แต่ว่าก็เข้าใจอยู่ดอกสมัยนี้สมัยใหม่เนาะแม่เนาะสมัยพัฒนา เพิ่นว่าสมัยมาโป่งเขาเสาออกดอกผู้สาวออกนอกบ้านมาพองกองน้ำตาพะนะแม่เปรียบใส่แล้วบ่คือสมัยตะกี้ตะก่อน ขั้นสมัยตะกี้ตะก่อนเพิ่นว่ามันบ่ทันเจริญ หนทางเดินมันโคตรพอของหนูน้อยยังบ่เคยบ่เคยพอคนยังบ่เคยเล่น ถนนแต่ละเพียงบ่เคยพ่อพ่อตาคนตะกี้ตะก่อนนุ่งแต่ผ้าเนื้อกระเตียวจงกระบืนยินมาลุยใส่หุ่งกระโดงเท้าแขนโป่งยังบ่ทันมีสูงกลางตีนขาลัง ยางผู้ด้วยกระนุ่งผ้าสลงหรือผ้ากระเตียวหางขึ้นบางเฮียนตั้งตะกี้มีแต่ไผ่อาคาบ่มีดอกสังกะสียางผู้หลังคาดีกะแม่นเฮียนมุ่งแป้งเสียงกันอ่านสมัยนั้นพยายามกันใส่เกียร์ลาบ่สมีพวกคนจีลักขโมยกันเป็นพอดินยังหนาปลาหลงยังกวงหลวงว่าท่านได้หามิสักนมบึงโบกกกอยู่ห้องกลางเมืองปลาของได้แก่เกียน คนตะกี้ตะกอนบ่เคยนุ่งสินแหงคือดังสมัยเฮา นุ่งสินเขาหัวแดงแต่งเพื่อบักเหียยอมของหอมแม่นไปอุ่นส่งผมแม่นดอกทนแนวสะผมกับแม่นำบ่ผมยายอมแม่นบ่มีคิดเบิ่งปีตั้งแต่กี้ผ้ากระทะเอาไม้น้ำแท่งสีหนาหนาล่างคนหาเอาเขาคุ้ยแล้วมาเล่าให้เป็นแถวแล้วจังดีกันได้น้ำขั้นกะจังขู่บอกดีอยู่เรื่อยคือดังดังเฮา บาดผู้สาวสมัยนี้ นมผู้สาวสมัยนี้ นมผู้สาวสมัยนี้เจ้าเคยสังเกตเห็นบ่ใหญ่ๆนุ่มๆตุ่นๆเจ้าของแท้เจ้าของโต บาดว่านมผู้สาวสมัยนี้จังอย่างแน่แต่แนวยัดแกงพอปานที่โพดบัญญังส่วนตะตำใหม่คือสมัยข้าวกี่โบราณแต่ก่อนท่านแม่ลูกว่าสมัยก่อนท่าขมิ้นเลี้ยงย่อยทั่วไกลพวกจังสี่เพิ่นก็บ่พ้องเส้นไปบ่มีดอกทองคำหนุ่มย่างลูกรักก้อยเตะแกงเสจนลงห่วงอย่าเจ้าสองมืออุ้มลงปืนแล้วจังก็ละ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  ขั้นแม่ลูกวันสมัยก่อนน้ำกอมลูกเพิ่นก็มีเพลงกอมลูกเลยบ่คือสมัยสมัยเลย ร้องเพลงเพิ่นผัดว่า นอนซ้ำแม่เยอลับตาซ้ำแม่เยอ นอนซ้ำแม่เยอลับตาซ้ำแม่เยอย้อนกูขาสามว่าแม่เจ้าตำย้อนกูเกี่ยวสามป้องแม่เจ้าสาร อันนี้มันผู้สาวสมัยเก่ากอมลูกแต่วันนี้ท่านผู้สาวสมัยใหม่ทิมลูกใส่อูปับขาขึ้นห่างทันทีได้โทรศัพท์ขึ้นมาเคียงหนึ่งลูกเอาแต่แม่มันสินอนบ่นอนเอาแต่แม่มันสิให้ว่าให้เพิ่นว่าร้องเพลงขึ้นแล้วก็คือสมัยตะกี้ตะก่อนร้องเพลงขึ้นเพิ่นว่า น้องว่าจะตายอยู่แล้ว น้องแก้วทำไมไม่นอนเสียบ้าง นอนสิจ้านอนสิจ้าอยากตรงข้างลูกให้นอนเสียบ้างแม่จะเล่นเฟซเล่นไลน์อันนี้เป็นสมัยเก่าเป็นจังสี่สนองพี่กับสมัยซุมือนี่สมัยตะกี้ถือตามเหตุถือตามข้องครอบครัวจังสี่กะหักกะหอมกันซุมือนี่เลี้ยงลูกใส่โทรศัพท์ให้ลูกเบิ่งโทรศัพท์พ่อแม่กับไปเฮ็ดงานว่าซั่นว่าบ่ค่อยได้บอกได้สอนกันปานใดมันเป็นจังหยังแน่มันถือคำสอนข้อใดแน่พุทธทำนายข้อใดแน่เอายาวเบิ่งจังหน่อยหมอแคน เอานี่จับมือข่อยดูหนูจับมือข่อยเก่าแล้วล่ะ บ่จับก็บ่แล้วแม่คุ้มจับอยู่ว่าซั่น ไปเห็นคนเอาแล้วเมื่อนอนหลายเที่ยแล้วก็กลับขึ้นมาคือเก่า จ้าอันนี้ยังมาขอหอมแก้มเหมือนเดิมเนี่ย ว่าจังไหนป้าจ้า เว้ย20 บาทหอมแก้มพันหอมแก้มบ่แค่แท้ได้บ่5 บาทก็จับมือนี่ละเท่า ถ้าผัวผู้ใดมาบอกยากเถอะ เอาไปสักก้อนชนะเท่า โอ้ย หอมแก้มเขาสิให้5 บาทพัน เอาฮะเนี่ยฟังกะที่เบาเก่าไม่คนชมคนเด้อเพราะว่านิยมแนวไรนิยมแนวไรมาไปบ่รอซาจะลืมไปนะจะลืมไปนะบางคนเฮาจะ ลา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  ลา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  ไปอยู่ไปไปทางตี บัดทายไปพัก แต่พักนอนนอนยังยังยัง โอ้ยของทำของคุณเกิดได้เนี่ยมา30 กว่าปี ก็เคยพักมันไปหาหมอจักอย่างกินเขาก็บ่จมกินอยากกินน้ำก็บ่ค่อยจมกินกันจักกันนิดหายสัก เจอ จ้า ลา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  ลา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  อุปทานะ อุปทานะ ไม่ยังอีก
อย่าว่าหีอย่าว่าหีอยู่ในวัดอย่าว่า
บ่ได้ว่าได้ว่าที่ หอนผู้ที่ คำว่าอุปทานะที่มันเป็นภาษา แขกแปลว่าสวัสดีจ้า ภาษาจังสี่จะบอกแขกป้องกัน มันเป็นภาษาบ้านเขาเลย เฮ้ย จะไปหัวก็เลยทำเสียงหวานบน สุภาพดีแขกจะใจหวาน ลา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  ลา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  อุปทานะ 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 ใจ เป็นหน้าที่จะของใหญ่ ของใหญ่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  ขอเสียงผู้ของใหญ่นะ ผู้ไหนสิมาจะบอกของหน่อยเนาะ คันว่าของหน่อยก็ที่น่ะเขาจะเครียดแล้วเนาะ อันนี้ของยังว่าของใหญ่นะของ ผมจะมีสิทธิ์ไหมครับผมจะมีสิทธิ์ไหมครับมีงานให้ทำไหมครับปริญญาไม่มีแต่มี คนจะมีสิทธิ์ไหม คนจะมีสิทธิ์ไหมครับมีงานให้ทำไหมครับปริญญาไม่มีแต่มี พี่แหม่มใส่ภาษา